ถามใจตอบได้ทันที เรานี้รักเมืองสุรินทร์ กระทายสมันที่เรารู้กันว่าเมืองสุรินทร์ชนสวยสถานแผ่นดิน ระบือระบินมาแต่ปางบัน ท่านได้สร้างเมืองให้เราอยู่อย่างสุขสันต์สมานฉันท์สามัคคีปรองดอง เกษตรอินทรีย์ข้าวสารชั้นดีฝึกช้างลือไกล พวงประคำงามหลายปราสาทมากมายผ้าไหมงามพอง เด่นวัฒนธรรม เลิศล้ำศีลธรรมครอบครองสุขตามคันลองหีดครองของเมืองสุรินทร์ เราเชิดชูพระยาสุรินทร์ภักดี เชียงปุ่มท่านนี้ ได้ปกครองฐานถิ่น หลากชาติพันธุ์สุขสันต์สดใส ชีวินคนเมืองสุรินทร์รู้รักสามัคคี กราบหลวงปู่ดุลยอดอาจารย์ถิ่นอีสานใต้ห้วยเสน่ห์งามหลายสินค้ามากมายช่องจอมเข้าที่ โบราณสถานเสกสรรมาหลายพันปีภูมิใจ เปรมปรี เป็นคนถิ่นที่สุรินทร์ เราเชิดชูพระยาสุรินทร์ภักดี เชียงปุ่มท่านนี้ ได้ปกครองฐานถิ่น หลากชาติพันธุ์ สุขสันต์สดใสชีวิต คนเมืองสุรินทร์ รู้รักสามัคคี กราบหลวงปู่ดุล ยอดอาจารย์ถิ่นอีสานใต้ ห้วยเสนงงามหลาย สินค้ามากมายช่องจอมเข้าที โบราณสถาน เสกสรรมาหลายพันปี ภูมิใจเปรมปรี เป็นคนถิ่นที่สุรินทร์ ถามใจตอบได้ทันที เรานี้รักเมืองสุรินทร์
ร้องดีนะครับ มีบ้างนะ ที่ตกร่องไปนิดหนึ่งนะครับ ผลงานเพลงแรกนี้อาจจะเวลาซ้อมน้อยนะครับ แต่เข้าสู่ผลงานเพลงที่สองเรารักเมืองสุรินทร์นี่ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องดูคณะกรรมการว่าจะตัดสินออกมารูปแบบใดนะครับ เราเป็นคนสุรินทร์รักเมืองสุรินทร์นะครับ คำขวัญของจังหวัดสุรินทร์ว่าอย่างไรนะครับ ให้น้องของเราได้พูดบนเวทีนะครับ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวานข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะมารวบรวมอยู่ในผลงานเพลงเรารักเมืองสุรินทร์